ลางสังหรณ์จากตากระตุกเขม่นตาอันไหนดีอันไหนร้ายมาฟังกันครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องลางสังหรณ์จากการเขม่นตาหรือตากระตุกนะครับก็ ฟังไว้นะครับก็เป็นความรู้นะครับใครจะเชื่อไม่เชื่อก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้าหากว่าท่านเนี่ยเขม่นตาในตอนเช้านะครับตั้งแต่ช่วงเวลา 6 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้านะครับหากว่ามีอาการตากระตุกตาเขม่นบริเวณตาข้างขวาเนี่ย เฉพาะบริเวณตาโดยรอบๆนะครับ เขาจะทำนายว่าจะได้รับข่าวดีจะมีโชคมีลาภและของฝากที่ถูกใจจะมีเพื่อนฝูงญาติมิตรและบริวารที่อยู่ไกลกันเนี่ยเดินทางมาหาคุณนะครับถ้าหากว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยมีอาการตากระตุกหรือตาเขม่นทางข้างซ้ายนะครับบริเวณรอบๆตาเนี่ยจะมีคำทำนายว่าให้ระมัดระวังนะครับว่ากำลังจะมีเหตุร้ายนะครับมีภัยอันตรายกำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณนะครับระวังจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงกับผู้อื่นนะครับทั้งกับคนในครอบครัวแล้วก็คนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงรวมไปถึง คนที่ทำงานแล้วก็คนที่อยู่ ต่างที่ด้วยนะครับระมัดระวังคำพูดของตัวเองนิดนึงนะครับเวลาจะพูดอะไรเนี่ยต้องคิดให้รอบคอบนะครับเพราะว่ามีโอกาสจะเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตลุกลามได้นะครับจะทำให้คุณเดือดร้อนนะครับข้อที่2นะครับหากคุณเขม่นตาในช่วงสายๆนะครับตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงถึงเที่ยงนะครับหากว่ามีอาการตากระตุกหรือตาเขม่นนะครับ บริเวณตาข้างขวานะครับเฉพาะรอบๆตาจะทำนายว่าคุณจะได้ลาภคุณจะมีโชคญาติมิตรเพื่อนฝูง คนในวงสังคมของคุณเนี่ยจะนำเอาโชคเอาลาภแล้วก็เอาสิ่งดีๆมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นของกินหรือของใช้หรือเงินทองไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรืออาจจะได้ทุกอย่างก็ได้นะครับหรืออาจจะ นำข่าวเลขเด็ดเลขดังมาก็ได้นะครับหรืออาจจะมาชักจูงให้คุณซื้อหรือขายอะไรบางอย่างนะครับซึ่งจะได้รับค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีอาการตากระตุกหรือตาเขม่นในบริเวณตาข้างซ้ายนะครับโดยรอบๆนะครับเขาจะทายว่าให้ระมัดระวังนะครับจะได้รับความทุกข์ยากลำบากจะเกิดเรื่องไม่ดีไม่งามขึ้นภายในครอบครัวนะครับอาจจะสูญเสียของรักสูญเสียญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือได้ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับให้ระมัดระวังภายใน 7-15 วันอาจจะมีเรื่องต้องเสียเงินเสียทองก็เป็นได้ นะครับข้อที่3ครับหากคุณเขม่นตาในช่วงเวลาบ่ายๆนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงบ่าย3นะครับหรือ 15 นาฬิกาหากว่ามีอาการตากระตุกบริเวณข้างขวานะครับ จะทายว่าการทำงานที่กำลังค้างไว้อยู่หรือกำลังทำอยู่หรือกำลังจะทำเนี่ยควรรีบทำนะครับเพราะว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จ หากว่าท่านทำแล้วเนี่ยจะบังเกิดลาภผลอย่าใจเย็นน้ำขึ้นต้องรีบตักทำให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนถ้ามีอาการตากระตุกข้างซ้าย นะครับคำทำนายเนี่ยจะทายไว้ว่าคนที่ยังเป็นโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามาหานะครับ เพราะว่าคุณจะสมหวังในเรื่องของความรักมีคนกำลังเพ่งเล็งคุณอยู่แล้วก็กำลังคิดถึงคุณอยู่นะครับ ข้อที่4นะครับหากคุณเขม่นตาช่วงเวลาตอนเย็นก็คือตั้งแต่บ่าย3หรือ 15 นาฬิกาจนไปถึง6โมงเย็นเวลา 18 นาฬิกานะครับหากเขม่นตาข้างขวานะครับ คุณจะต้องพบกับคนที่เรารักแล้วก็เฝ้าคิดถึงนะครับหรือคนที่พลัดพรากจากกันไปหรือเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทที่เคย สนิทกันมาก่อนนะครับรวมไปจนถึงญาติมิตรที่ได้จากกันไปเป็นเวลาช้านานนะครับมีโอกาสจะได้กลับมาพบกันโดยบังเอิญหรืออาจจะมาหาถึงที่บ้านของคุณนะครับพร้อมทั้งยังเอาลาภผลแล้วก็ของขวัญมาฝากด้วยสิ่งที่ถูกใจก็จะเอามาให้คุณนะครับให้คุณอดทนรอคอยนะครับภายใน3วันนะครับแต่ถ้าหากเขม่นข้างซ้ายนะครับคุณจะมีโชคลาภพอประมาณอาจจะไม่ได้มากมายแต่ว่าก็พอกินพอใช้ไปหลายวันนะครับ เพราะว่าตาทางข้างซ้ายเนี่ยจะมีอำนาจน้อยกว่าทางข้างขวานะครับแต่ถ้าได้เนี่ยก็เอาไว้ก่อนก็ดีนะครับแล้วก็บรรดาญาติมิตรเพื่อนฝูงเนี่ยก็จะคิดถึงเรานะครับมีโอกาสที่เขาจะเดินทางมาเยี่ยมเยียนเรานะครับแล้วก็จะนำของขวัญแล้วก็ของฝากมาให้คุณด้วยนะครับ หากคุณเขม่นตาในช่วงเวลากลางคืนนะครับตั้งแต่6โมงเย็นถึง6โมงเช้านะครับก็คือ หลัง6โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับหากมีอาการเขม่นตาข้างขวานะครับให้คุณระมัดระวังให้ดีนะครับจะเกิดเรื่องอันตรายมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่ อยู่กับ คุณนะครับมีโอกาสทะเลาะกับเพื่อนบ้านนะครับให้ระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ระมัดระวังการทะเลาะกับคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนรักหรือว่าเพื่อนสนิทนะครับก็คือจะพูดอะไรจะทำอะไรเนี่ยก็ควรคิดให้มันละเอียดรอบคอบกว่าเดิมเพิ่มความระมัดระวังเข้าไปนะครับทำเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความระมัดระวังนะครับ ระวังทะเลาะกับคนที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณนะครับระมัดระวังที่จะมีเรื่องใหญ่โตจากเรื่องเล็กๆนะครับระมัดระวังเรื่องการลงไม้ลงมือด้วยนะครับ หลีกเลี่ยงได้เนี่ยควรหลีกเลี่ยงนะครับไม่ควรไปทะเลาะกับใครเป็นอันขาดนะครับถ้าหากตากระตุกหรือเขม่นก็ตามทางข้างซ้ายนะครับคุณจะได้รับข่าวดีจากญาติมิตรเพื่อนฝูงเพศตรงข้ามมีโอกาสได้รับโชคลาภลาภผลในแบบฟุกๆนะครับอาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินเพิ่มเติมนะครับก็คือมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นภายใน3วันแล้วก็7วันนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ฟังแล้วเนี่ย ไม่สบายใจตรงไหนเนี่ยก็ขอให้สวดคาถายันทุนนะครับก็คือให้ท่องนะโม3จบแล้วก็สวดยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุนัสสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุนะครับก็จะช่วยให้ลางร้ายกลับกลายเป็นดีและที่สำคัญเนี่ยถ้าหากเกิดลางร้ายขึ้นเนี่ยคุณต้องมีสติให้มากกว่าปัจจุบันนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรื่องร้ายๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราระมัดระวังมันก็อาจจะผ่านไปได้นะครับโอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ